เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็อยู่กับโรสนะคะในโรงเรียนโสมาภานุสรณ์รามคำแหงนะคะและที่นั่งอยู่ข้างโรสเนี่ยนะคะก็คือผู้จัดการโรงเรียนคุณศิริภพโสมาภาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะที่โรสมาเยี่ยมโรงเรียนเพราะว่ามีเรื่องของซอฟต์แวร์ตัวหนึ่ง ที่เห็นว่าทางโรงเรียนโสมาภาใช้มาทุก เขาเรียกอะไรคะ
สาขา
ทุกสาขานะคะค่ะและซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะเป็นซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับตรวจและวิเคราะห์ข้อสอบของบริษัท Binary Graphic ถูกต้องไหมคะ
ครับผม ถูกครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ของ Binary Graphic คะ
ครับก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนครับว่าโรงเรียนโสภาเนี่ยมีกลุ่มโรงเรียนโสภามี3สาขานะครับเราก็เริ่มใช้ทยอยเริ่มใช้จากสาขาที่ 1สาขาที่2แล้วก็สาขาสุดท้ายนะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยจากการเริ่มใช้มาสัก 2-3 ปีการศึกษาเนี่ยก็พบว่ามีการใช้งานที่ดีจากการที่หลายๆโรงได้ดูที่ reference ของเขาเนี่ยนะครับก็มาพอมาลองใช้จริงเนี่ยก็พบว่า
ค่ะ
ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็มีเสถียรภาพที่มากกว่านะครับตรวจข้อสอบได้ถูกต้องมากกว่าคืออย่างโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเด็กชั้นเล็กใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ก็คือมีเด็กตั้งแต่ชั้นอนุบาลประถมนะครับบางทีเด็กเล็กๆอย่างป .1 ป .2 เนี่ยการที่เขาจะต้องวงกลมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็วงเกิน
อืม เป็นฝนใช่ไหมคะ
ฝนไปบางทีอาจจะเกินช่องเกินอะไรแต่ตรงนี้เนี่ย ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็สามารถจะแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ดี
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับซอฟต์แวร์ที่รถนำมานำเสนอในวันนี้นะคะ บอกแล้วซิป้าเขาไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง และ Binary Graphic ก็ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังเช่นกันค่ะ บอกพี่ป๊อปแล้วให้มาไม่ยอมมาเห็นไหมเนี่ย น่าสนใจจะตาย เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ไปพบกับเรา 3 คนได้ที่สตูค่ะ โอ้ยเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะพักกันสักครู่ยัง
เอามาตอบจดหมายกันเลย เอายังเหรอ
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งให้คุณผู้ชมพักก่อนผู้ชมแบบเหนื่อยมากอัปเดตเยอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่อะไรเรามามันก็วิ่ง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 
เดี๋ยวจะรับข้อมูลไม่ไหว
โอเคไปพักชมกันสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวจะน็อกไว้ก่อน